สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ แม่นิดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันนะคะ <laughs> จะจะบอกว่าเมื่อกี้อัดคลิปไปรอบนึง พูดจนหมดเสียงแล้วเนี่ยนะคะ แต่นะคะ บันทึกหายไปค่ะนะ เริ่มใหม่ก็ได้ <laughs> นะคะ อืม วันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ขายของก่อนแล้วกัน ค่อยมาแบ่งปันทีหลังเนาะ เออนะคะ อยู่ไหนแน่เลยสูพี่น้อง หาของก่อน เอาไว้ทางไหนก็ไม่รู้ ถ้าพี่ซื้อหลอดไฟมาที่แบบเป็นกลมๆ จริงๆแล้วมันจะแบบแสง เห็นว่านะคะ พี่นิดอยากจะทำที่แบบมีแสงดีๆเหมือนกันนะ แต่แบบยังไงอะ เนี่ยถ้าเอาแสงธรรมชาติตรงนี้สวยเลยค่ะนะคะ แล้วก็เปิดแสงไฟอยู่ตรงนี้ได้ดีเลยนะคะ ขอ ขอมันหน้ามันโหนกอยู่อย่างนี้ได้ไหม <laughs> นะคะ สวัสดีจ้านะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะ นิตยากรโสภาหรือว่าแม่นิดนั่นเองนะคะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เข้ากับเป็นคนนะคะขอนแก่นจ้ะพี่น้องเป็นคนขอนแก่นนะคะกับ ปัจจุบันอยู่งามวงวานนะคะสิบสองนะคะพี่น้องนะคะ เป็นคน เมืองพ้นจ้ะนะคะ อ่า พี่นิดก็ มาขายออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราเคยมีวิกฤตกับปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็เกี่ยวกับหลายอย่างนะ อ่ะ รวมล้อมรวมกัน ถ้าขาดเงินก็จะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะ เราก็เลย มาขายออนไลน์นะง่ายๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่นิดนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำตัวนี้ เราเคยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเราเองนะคะ บางทีเนี่ยไม่ได้เครียดอย่างนี้เห็นหนังสิมันก็เป็นสิละพี่น้อง <laughs> นะคะ อ่า วันนี้นิดก็ขอจับโทรศัพท์อัดคลิปแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ เราก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเรานี่แหละนะคะ ก็คือเรามีปัญหาเรื่อง กระนะคะ ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ หน้าเราโทรมอ่ะ ผิวเราไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีออร่าอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่า นะคะ เพราะว่า นี่แหละนะคะ เราให้นมลูกนะคะ เพราะว่าเราต้องเสียเลือดเยอะนะคะ ในการให้นมลูกเนาะ อ่า ก็ยังเอาไม่มีความสามารถเอาลูกออกนมได้อยู่นะปัจจุบันนะ คือมันผ่านอายุแล้วจึงจะให้ต้องให้ขวดนมแล้วก็ไปเอายาอะไรมาทาก็ไม่รู้เขาบอกเนาะแต่ยังไม่ได้ทำ นี่ตัวนี้ค่ะมีใช้ตัวนี้นะคะ ใช้เซรั่มไดโวค่ะนะคะใช้แล้วก็หน้าเด็กลงนะคะผิวเราอิ่มน้ำค่ะนะคะใช้ทั้งวันขนาดหน้าหนาวผิวเราก็ยังอิ่มน้ำแล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสมากเลยค่ะทุกคนนะคะอ่านะคะเห็นไหมนะคะเราจะให้ ดูจากการเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะเราใช้แค่จะสองซองเองดีขึ้นแล้วค่ะยังไม่หมดเลยค่ะนะคะเราจะสั่งมาเพิ่มอยู่นะสั่งมาใช้นะคะส่วนใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะพี่นิดเวลาพี่นิดจะสั่งกับใครสั่งของสั่งให้จริงค่ะสั่งกับคนที่เป็นแม่ทีมคนที่เขาใช้จริงนะคะอ่านะคะไม่ต้องกลัวค่ะนะคะอืมแล้วพี่นิดก็จะไม่นำพี่ก็ใช้สบู่ตัวนี้ด้วยนะนะคะสบู่วิซีโซฟค่ะนะคะก้อนละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นจ้ะนะคะอืม ใช้ล้างหน้านะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะลดสิวค่ะนะคะ ช่วยให้ผิวเราอิ่มน้ำมีออร่าขึ้นปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสเหมือนกันค่ะนะคะแล้วที่สำคัญของเขาก็จะมีคอลลาเจน ตัวนี้ก็มีคอลลาเจนเหมือนกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ผิวหน้าเราแบบ เปล่งประกายได้แน่นอนค่ะเหมือนมีเปิดเขาเรียกว่าเปิดไฟให้ผิวหน้าตลอดเวลาค่ะนะคะ ถ้าคุณอยากมีไฟให้ผิวหน้าตลอดเวลาคือมีออร่าของแสงสว่างตลอดเวลาคุณต้องใช้สองตัวนี้นะแล้วที่สำคัญค่ะนะวันนี้นะคะตัวนี้คือ Pink Lady สำหรับใครที่อยากจะให้ จิมมี่หอมสะอาดนะคะมัดใจ สามีสิ่งหนึ่งที่ต้องมัดใจสามีได้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่สบู่ล้างจุดซ่อนเร้นหรอกนะคะคือตัวเรานี่แหละนะคะอ่านะคะต้องดีกับเขาบ้างอะไรเงี้ยชื่นชมพูดจาดีกับกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะผู้ชายชอบให้เราถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย แฟนพี่เคยบอกค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการให้แบบนี้นะคะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Pink Lady เขาจะก็จะช่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนะคะ ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนั่นแหละนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นคันหรือตกขาวค่ะใช้แล้วก็จะระงับกลิ่นลดการสะสมเชื้อโรคอาการคันก็จะดีขึ้นช่วยให้กระชับด้วยสามสิบเก้าบาทแต่ส่วนตัวนี้คือดีท็อกนะคะส่วนตัวนี้คือดีท็อกค่ะนะคะอืม ดีท็อกนะคะ ถ้าใครที่เคยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่าย หรือไม่ดูแลตัวเองพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยนะคะชอบทานของหมักของดองอาหารปิ้งย่างต่างๆนานานะคะพี่นิดแนะนำค่ะนะคะอืม ให้ทานตัวนี้เพื่อล้างลำไส้ก่อนอันดับแรกค่ะเคลียร์เคลียร์จิตข้างในก่อน <laughs> เคลียร์ลำไส้ก่อนนะคะให้สะอาดก่อนนะคะอันดับแรกค่ะนะ แล้วทีนี้ก็มาเคลียร์ที่จิตค่ะนะคะจิตก็ต้องเชื่อมั่นด้วยว่าเวลามากินแอปเปิลดีท็อกเนี่ยต้องเห็นผลค่ะก็จะเห็นผลนะเห็นผลตั้งแต่ซองเม็ดแรกค่ะ ระบบขับถ่ายก็จะดีระบบย่อยอาหารก็จะดีขึ้นนะคะแล้วจะช่วยให้หน้าท้องแบนราบพุงก็จะค่อยๆยุบหายไป แล้วที่สำคัญค่ะ จะสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก น้ำหนักก็จะค่อยลดลดลง แล้วผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเวลาหุ่นดีใช่ไหมใส่เสื้ออะไรก็จะดูดีหุ่นดีไปด้วยนะคะ ใครที่อยากสวยทักมา อยากสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกทักมา อยากมีจิตใจที่ดีมากขึ้นก็มาติดตามเพจนี้ไว้ค่ะ เราจะมาแบ่งปันวิธีการโปรแกรมจิตนะคะ เป็นหนังสือระดับโลกค่ะนะ คุณรู้หรือเปล่าว่าคนเราเนี่ยสมองเนี่ยค่ะ เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ <laughs> เป็นไปตามความคิดเรานะคะ วันหนึ่งคิดได้เป็นพันเรื่องนะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณคิดในเรื่องที่คุณอยากได้ค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นจริงค่ะนะคะ อ่านะคะ พี่น้องนะคะ นิดกะนะคะขายของออนไลน์มาหลายปีแล้วนะคะกะเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้ามาตลอดเด้อพี่น้องนะคะ บางคนเพิ่งมาฮู้จักกันนะคะบ่ต้องบ่ต้องย่านนิดเด้อนะคะ นิดเป็นคนที่แบบว่าจริงใจค่ะนะคะส่งของจริงใส่ดีเห็นผลทุกอย่างจ้านะคะ พันพวกเจ้าอยากใส่เนาะเออนะคะบ่ต้องย่านนะคะ อย่าไปวิตกกังวลกับอะไรมากมายค่ะนะให้มีความสุขแล้วก็คิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าวันนี้เรายังคิดลบเราก็จะมองไม่เห็นประอันเฮาก็สิบ่ประสบความสำเร็จแหมนะคะทีนี้ก็อยากประสบความสำเร็จด้วยพี่น้องนะคะ เราก็จะทำตามคนประสบความสำเร็จจ้ะนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ <coughs> ไหนๆก็มาขายแล้ว นี่เลยค่ะนี่ค่ะ นี่คือกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ พี่น้องนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยนะคะ อ่า อันดับแรกค่ะ เราทำขึ้นมาเพื่อกำกับจิตตัวเองในการใช้เนาะเออ เราได้ไปเรียนรู้เราจะมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันที่ YouTube นี้แล้วก็เพจนี้ด้วยนะคะ ทุกๆคนอ่า แล้วก็วิธีการอธิษฐานจิต วิธีการอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงถึงจะเห็นผลนะ อ่านะคะเราก็จะมาแบ่งปันก็กดติดตามเยอะๆนะจ๊ะ อ่า กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย เราได้มาจากความเชื่อ เราอธิษฐานจิตนะ ขอเงินหนึ่งหมื่นบาท ไม่บ่มีผู้ใดฮู้ได้ว่าข่อยอธิษฐานจิตขออีหยังค่ะนะคะบ่ได้บอกไผบ่ได้บอกลูกบ่ได้บอกผัวบ่ได้บอกญาติพี่น้องบ่ได้บอกผู้ใดเลยรู้แต่ว่าเข้าไปเบิ่งคลิปมหากาพย์แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็คุ้มค่ะ คุมจิตคุมใจ ให้เจ้าของคิดบวกแหมให้มีความสุขแล้วในวันนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงภายในหนึ่งเดือนค่ะนะคะ เงินถาโถมเข้ามาหาเราภายในหนึ่งเดือนสามสี่หมื่นสามเกือบสามหมื่นจ้ะมันเข้ามาคือได้ดีใจค่ะ น้องนั่นแหละเอามาให้ด้วย แล้วก็ได้เงินจากความช่วยเหลือด้วยเนาะแล้วทีนี้เราก็เอาเงินไปให้แม่ด้วยลงทุนด้วย แล้วก็น้องที่ให้มาแล้วก็ให้แม่หมดที่เงินน้องให้มาเราก็ให้ให้แม่หมดก็ส่วนมากคือได้ลาภได้เงินมาจากทางน้อง แล้วก็บางทีเวลาเรามาเรียนรู้คลิปมหากาพย์เราอธิษฐานจิตเผื่อแผ่พี่น้องเผื่อแผ่แม่เราน้องเราญาติน้าเรา ที่ได้ดูคลิปมหากาพย์แหละ นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าจากที่เราเคยคิดว่าคงไม่มีใครช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบากใช่ไหม ก็มีคนช่วยเหลือเราอะ แล้วเราก็พยายามหาทางทำยังไง ให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นดีนะ พี่นี่ก็นั่นแหละได้ไปขายขนมหน้าปากซอยเนาะเออก็มีชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้คือพี่จะตั้งใจทำ ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ขายของมาด้วยแบ่งปัน การใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไปด้วยค่ะ <coughs> ใครไม่ใช้มันก็เรื่องของเขา เราเชื่อว่า <coughs> เรา <coughs> ขออภัยค่ะ มันคอแห้ง <coughs> พี่นิดเว้าหลาย <coughs> จริงๆอัดคลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้ว แล้วทีเนี้ยมันคลิปหายไป <laughs> พี่รู้แล้วว่าพี่จะแอด ลูกค้า แอดคนมาสนับสนุนพี่ใครบ้าง เดี๋ยวจะเอา คนรุ่นน้องๆ พี่นี่สังเกตตัวเองค่ะ พี่เจอคนรุ่นน้องๆค่ะ รุ่นพี่ก็เหมือนกัน รุ่นพี่ไม่ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องอายุเยอะมาก อีเขาเขาสนับสนุนเราอะ เหมือนขายของมาหลายปีเขาก็ซื้อเราตลอด เขาก็เชื่อมั่นเชื่อถือเรา เขาก็เข้าใจเราตลอดอะ แต่แต่บางคนที่เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้าเราอะ เขาเขาไม่ไม่เข้าใจเราอะนะคะ พี่ก็เลยว่า เออกูทำไมกูต้องไปอะไรซีกับอะไรนักหนา เพราะว่า ขายของออนไลน์มาหลายปี ไม่รู้จักใครสักคนเลย ที่มาเป็นลูกค้าพี่นะ ลูกค้าพี่เยอะมาก พี่ได้ขายกับใครต่อใครมามากมาย โดยที่ไม่รู้จักกันเลย พี่ได้เงินจากคนที่ไม่ได้รู้จัก ก็จะมีเงินจากเพื่อนบ้าง ญาติพี่น้องแค่ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นอกเหนือนั้นคือได้จากลูกค้า ที่จักรวาลส่งมาให้ ที่เราไม่รู้จักกันสักคนนะคะ <laughs> ที่ที่เราอธิษฐานจิตขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ ขอให้ได้เสกลูกค้ามาให้นั่นแหละ เราก็ได้จากตรงนั้น <laughs> อ่านะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าไม่ใช่สายอธิษฐานค่ะนะ ก็จะไม่รู้ค่ะนะคะ ลูกชายค่ะ อืม กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ใช้มาค่ะ จ่ายแค่สองพันห้าร้อยเก้าสิบค่ะ เราได้มามากกว่านั้นแล้วค่ะ เราก็เลยอยากจะคืนสู่สังคมค่ะ เราไม่ไม่มาขายค่ะ กระเป๋าดักทรัพย์ยังไม่ขายค่ะ แต่เราจะให้คุณก่อน อันนี้วันนี้ขอขายของก่อน เดี๋ยวจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดวันจะมาให้ความรู้ ถ้าคุณเอาไปปรับใช้ไปอธิษฐานจิตกับตัวเอง เกิดผลลัพธ์ยังไง มีปาฏิหาริย์ อะไรเกิดขึ้นในการขอบคุณ กับเกือกม้านี้ กับจุดธูปสิบหกดอก ไปดูคลิปอธิษฐานจิต ของครูสิตาค่ะ ใน YouTube ได้เลยนะคะ อธิษฐานขอเลย แล้วคุณก็ลงมือทำทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันได้เงินไวๆ ที่มันสุจริตอะทำเลย เมื่อวันนี้เราจะทำอะไรสักหนึ่งอย่างเพื่อครอบครัวเรา บ่ต้องไปย่านพี่น้อง บ่ต้องไปกลัวนะคะ น้องๆ พี่ๆสำหรับใครที่อยากจะขายออนไลน์ค่ะนะคะ ไม่ต้องไปกลัวบ่ต้องไปย่านบ่ต้องไปกังวลใจอิหยัง คิดอย่างเดียวว่าเราทำเพื่อครอบครัวเรา ที่เราทำทุกวันนี้ถ้าวันวันนี้เราเปลี่ยนคนเดียวแล้ว เราสามารถอธิษฐานจิต ให้แฟนเราได้งานเยอะๆให้ลูกเรามีแต่คนสนับสนุนโชคดี ให้แม่เรามีแต่คนเอาเงินมาให้ใช้ฟรีๆให้น้าเรา ลูกหลานเหลนเรามีแต่คน คอยสนับสนุนโชคดีหมดทุกอย่าง เอาไหมในสิ่งที่เราจะทำดีอะนะคะ พี่นิดรู้สึกว่าเวลาเราทำแล้วอ่ะ อธิษฐานจิตกับกระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย กับจิตใต้สำนึกตัวเองเนี่ย โอ้มันโชคดีไม่มีที่มันได้มาหลายแล้วพี่น้องนะขนาดสามสี่เดือนนะ ฝึกจิตแค่สามสี่เดือนเองอ่ะ เอ้ยมันก็มีบ้างที่เผลอไปคิดลบอ่ะ แต่บอกกับตัวเองว่าไม่เอาไม่กลับไปที่เดิมแล้ว ชีวิตฉันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น กราฟชีวิตฉันต้องพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นสิเว้ย บอกกับตัวเองอย่างเงี้ย ทุกวันเนี้ย พอแล้ว ต่อไปนี้กราฟการเงินของฉัน กราฟความสุขของฉัน กราฟครอบครัวของฉัน ต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พี่เนทบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากดติดตาม ถ้าเรามีชีวิตดี มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ พี่ตอบแทนแผ่นเงินเหล่านั้นที่เราสมมติว่าวันหนึ่งเราร่ำรวยใช่ไหม เงินส่วนหนึ่งจะทำบุญทำทานคืนสู่ พระพุทธศาสนาค่ะ ในสิ่งที่เราได้มาทุกทุกวันนี้เราก็ทำค่ะ เราได้มากได้มามากได้มาน้อยค่ะ เงินที่ใครเอามาให้นิดๆหน่อยๆเราแบ่งส่วนหนึ่ง พี่ไปขายขนมสังขยาทุกวันนะคะ พี่ใส่บาตรทุกวันค่ะ อธิษฐานจิตให้ตัวเอง แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยดลบันดาลให้เราค้าขายดีทุกวันอะ แล้วก็ขายดีจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ผู้ใดสนใจสินค้าก็สั่งซื้อสอบถามมาได้เลยจ้านะคะ ราคาไม่ได้แพงนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าแพงก็ได้ฟรีค่ะนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เหมือนได้ฟรีนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะจบคลิปนี้แล้วพี่จะมาแบ่งปันนะคะ คลิปมหากาพย์ต่อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า